ว่าด้วยการจับจับปล่อยปล่อยพ้นกิเลสไม่ได้ คำว่าละสิ่งแรกอาศัยสิ่งหลังอธิบายว่า สมณพราหมณ์เหล่านั้นละศาสดาองค์ก่อน อาศัยคืออิงอาศัยติดติดแน่น ติดใจ น้อมใจเชื่อศาสดาองค์ต่อมา ละธรรมที่ศาสดากล่าวสอนครั้งแรก อาศัยธรรมที่ศาสดากล่าวสอนครั้งต่อมา ละหมู่คณะแรกอาศัยหมู่คณะต่อมา ละทิฏฐิแรกอาศัยทิฏฐิต่อมา ละปฏิปทาแรกอาศัยปฏิปทาต่อมา ละมรรคแรกอาศัยคืออิงอาศัย ติดติดแน่นติดใจ น้อมใจเชื่อมรรคต่อมา รวมความว่า ละสิ่งแรกอาศัยสิ่งหลัง คำว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น ไปตามความพลุ่งพล่าน ย่อมข้ามกิเลสเครื่องข้องไม่ได้ อธิบายว่าตัณหาตรัสเรียกว่าความพลุ่งพล่าน คือความกำหนัด ความกำหนัดนัก อภิชฌาอกุศลมูลคือโลภะ คำว่าไปตามความพลุ่งพล่านอธิบายว่า ไปตามความพลุ่งพล่าน คือตกไปตามความพลุ่งพล่าน ซ่านไปตามความพลุ่งพล่าน จมลงในความพลุ่งพล่าน ได้แก่ ถูกความพลุ่งพล่านผลักให้ตกไป ถูกความพลุ่งพล่านครอบงำ มีจิตถูกความพลุ่งพล่านยึดครอง คำว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมข้ามกิเลสเครื่องข้องไม่ได้ ได้แก่ย่อมข้ามไม่ได้ คือข้ามไปไม่ได้ ข้ามพ้นไม่ได้ ก้าวล่วงไม่ได้ ล่วงเลยไม่ได้ ซึ่งกิเลสเครื่องข้องคือราคะ กิเลสเครื่องข้องคือโทสะ กิเลสเครื่องข้องคือโมหะ กิเลสเครื่องข้องคือมานะ กิเลสเครื่องข้องคือทิฏฐิ กิเลสอันเป็นเครื่องเกี่ยวข้อง กิเลสเครื่องข้องคือทุจริต รวมความว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น ไปตามความพลุ่งพล่านย่อมข้ามกิเลสเครื่องข้องไม่ได้ คำว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมยึดถือ ย่อมสลัดทิ้ง อธิบายสมณพราหมณ์เหล่านั้นถือศาสดา ปล่อยศาสดานั้นแล้วก็ถือศาสดาองค์อื่น ถือธรรมที่ศาสดากล่าวสอน ปล่อยธรรมนั้นแล้วก็ถือธรรมที่ศาสดากล่าวสอนอื่น ถือหมู่คณะ ปล่อยหมู่คณะนั้นแล้วก็ถือหมู่คณะอื่น ถือทิฏฐิ ปล่อยทิฏฐินั้น แล้วก็ถือทิฏฐิอื่น ถือปฏิปทา ปล่อยปฏิปทานั้นแล้วก็ถือปฏิปทาอื่น ถือมรรคปล่อยมรรคนั้นแล้วก็ถือมรรคอื่น คือย่อมถือและย่อมปล่อย ชื่อว่าย่อมยึดถือและย่อมสลัดทิ้ง รวมความว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมยึดถือย่อมสลัดทิ้ง คำว่าเหมือนลิงจับกิ่งไม้แล้วปล่อยฉะนั้น อธิบายว่า ลิงเที่ยวไปในป่าดงใหญ่จับกิ่งไม้แล้วปล่อยกิ่งนั้นไปจับกิ่งอื่น ปล่อยกิ่งนั้นแล้วก็จับกิ่งอื่นฉันใด สมณพราหมณ์เป็นอันมากย่อมถือ และย่อมปล่อยทิฏฐิมากมาย ชื่อว่าย่อมยึดถือและย่อมสลัดทิ้งทิฏฐิมากมาย ฉะนั้นเหมือนกัน รวมความว่า เหมือนลิงจับกิ่งไม้แล้วก็ปล่อยฉะนั้น ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า สมณพราหมณ์เหล่านั้นละสิ่งแรก อาศัยสิ่งหลัง ไปตามความพลุ่งพล่าน ย่อมข้ามกิเลสเครื่องข้องไม่ได้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมยึดถือย่อมสลัดทิ้ง เหมือนลิงจับกิ่งไม้แล้วปล่อยฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สัตว์เกิดสมาทานวัตรทั้งหลายเอง ข้องอยู่ในสัญญา ย่อมดำเนินไปลุ่มลุ่มดอนดอน ส่วนผู้มีความรู้ รู้ธรรมด้วยเวททั้งหลายแล้วเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจภูริ ย่อมไม่ดำเนินไปลุ่มลุ่มดอนดอน